พี่น้องครับผมอยากเชิญชวนพี่น้องมาลงสมัครสวกันมากๆนะครับทั่วประเทศพี่น้องอยู่อำเภอไหนหรืออยู่ในเขตไหนกรุงเทพมหานครนะครับช่วยกันไปสมัครนะครับเมื่อกกต.ประกาศวันสมัครเลือกตั้งนะครับ
เพียงแค่คุณอายุมากกว่า สี่สิบ ปี และพอที่จะเสียสละเงิน สองพันห้าร้อย บาท และมีกลุ่มวิชาชีพ ยี่สิบ กลุ่มสำหรับให้คุณเลือก
ไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรไม่มีความรู้ แต่ว่าเราสามารถที่จะเป็น voter หรือเข้าไปโหวตคนที่มีความรู้ความสามารถ
ท่านอย่าคิดว่าท่านไม่มีชื่อเสียง แล้วจะไม่มีคนเลือกท่านผิดครับ เพราะกระบวนการเลือกตั้งของสวครั้งนี้ ต่อให้ท่าน เป็นเบิร์ดธงชัยนะครับ ก็หวั่นไหวได้ครับ เพราะว่าเขามีการเลือกไขว้
เราก็หวังว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในสองร้อยคนเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยจึงจะแก้รัฐธรรมกฎหมายรัฐธรรมนูญได้
ถึงแม้ว่าเที่ยวนี้ประชาชนเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา เอ่อเลือกตั้งแต่เราสามารถเข้ามาสมัครเป็นผู้ โหวตได้นะคะมาเลือกคนดีเพื่อเข้าสภา นะคะ
มันต้องมีแหละกลุ่มนี้ที่มันมาฮั้วกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราอ่ะต้องแสดงจุดยืนของเราค่ะ
เราไม่สามารถทำให้ระบบนี้เราไม่สามารถยอมรับให้ระบบนี้มันมีความชอบธรรมได้แต่เราทำให้มันเข้าใกล้ได้เพื่อหวังว่าอะไรเพื่อหวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะนำไปสู่การรื้อหรือว่าการสถาปนารัฐธรรมนูญหรือว่าระเบียบกฎกติกาหรือที่มาของสวเองหรือจะไม่ปฏิเสธว่าไม่มีสวก็ได้
ถึงเวลาแล้วครับที่พวกคุณจะออกมานะครับร่วมกันสมัครสวถนัดสาขาอาชีพไหนจังหวัดอะไรเขตอะไรเชิญลงสมัครเลยครับ เรามาสมัครกันเยอะๆฮะเพื่อที่จะนู่นนี่นั่นหรืออะไรแต่ถ้าสมัครแล้วพิจารณาว่าอยากจะเป็นสวเพื่อจะไปแก้รัฐธรรมนูญเชิญครับเชิญมาเถอะครับอย่าให้พวกเราเหงา อย่าให้iLawเหงาอย่าให้อานนท์นำพาเหงา นะฮะ
เขาบอกกันว่านะครับแม้แต่ในนรกนะครับถ้าเรามีความหวังเนี่ย นรกก็ไม่ใช่นรกนะครับขอบคุณครับ